วันที่ 6 นี้สนามกีฬาชนโคบ้านนครสังนะครับโกเอกไปเตทุดครับระหว่างโดดแลมโบกินี่วันชนะที่สนามนครตรังประเภทเรื่อยๆนะครับจนไปกิดไปกับสไตล์คลาสสิกนะครับหลักอุ้มหลักตืบเข้าปางครับจนล็อกคอนะครับนะต่อกลางนักครับจนเต้นเวียนเลี่ยมดีครับเดินเข้าออกนอกในป่าวัวป่าตัวดีนะครับนะประเภทดื้อต้นแข็งแรงกบเกลืองเรื่องวิชาสำหรับตัวนี้ส่วนเรามาพบกับโคชนกันบ้างนะครับดุกด้างงามพยัคฆ์แซมสิงห์ตะวันฉายหรือว่าบักแซมตำร้อยนะครับนะบักแซมก็ไม่ธรรมดาประเภทฝีมือกบเกลืองเหมือนกันครับล่าสุดชนะที่สนามบ้านนครตรังนะครับเดินอัดกอดมัดตึงเนื้อตึงตัวประเภทแข็งแรงครับเปิดมาแต่หลังตีหนักนัดนะครับนะประเภทไม่จับไม่ป้านะครับนะแต่ตาติดกลางแล้วป้ากลางนักครับ กอดมัดอัดจุกแบบน่ากลัวสำหรับตัวนี้กูนี่ดีเจอดีดังกูนะครับนะประเภทฝีมือกบเกลืองเรียบดีอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทางช่องควายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดขอตัวจะข้อมูลทางช่องควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นก็อย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูจนปัดกว้าไปหน้าโปรควายจงปีเบาคนจบมวยได้เลยครับ